สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆเช้ากะเช้าอีหลีอะลอได้พี่น้อง มาฮอดไห้ฮอดหน้าสาวแพง มาก่อนหมู่เมื่อนี่ ลุกตั้งแต่ตีสี่พู้นนะ คึม พ้นลงเม็ดไปปล่อย แต่ว่ามาฮอดหน้านี่บ่มีเนาะอยู่บ้านน้ำมงพ้นลงไปปล่อย เป็นเม็ดเป็นเม็ดโอ้ย เบิ่งพายุว่า ยังสิตกอยู่บ่เบิ่งเส้นทางบืนมาจนเจ็บแอว เบิ่งโอ้โหย ตะไหนตะแหนงยังว่าฝนตกนี่ มันบ่คือแต่ก่อนเนาะคุมื้อนี่มันรถใหญ่หลาย แต่ก่อนนะมันบ่มีรถใหญ่พี่น้อง เส้นทางมันก็สิบ่เละเทะปานนี้ อันนี้ เส้นทาง เขาเจ้าแก่เขาไปขายนี่เส้นทางต่อเส้นบ้านห้วยม่วง เพราะว่าบ้านห้วยม่วงนี่เป็น แหล่งคกซีใหญ่อยู่หันหลายนุ หลายเนาะหลายเจ้า เขาเจ้าสิค้นแก่เขาไปขายเส้นทางเส้นนี้ก็คือสิ เปลี่ยนเส้นทางใหม่เลยแหละเละเทะปานนี้ก็คือเที่ยวกันลดลงเนาะ ไปทางน้องสโนก็ได้พี่น้อง ฝนตกมาเกี่ยวเขาเสาแพงตั้งแต่มือนะ เกี่ยวได้มือเดียว ดูน้ำยังไหลอยู่ เกี่ยวได้มือเดียวฝนตก ก็เลยหยุด พายุเขาเนาะ รถสิพาเราไปเลยสุกเบ่เลยหน้าสาวแพงกะ สุกไหลกันทับกัน หน้าป้าเมากับสุกคือกันพ่อเกี่ยวคือกันพี่เนาะ แต่ว่าเราต้องไหลไปแต่พี่ก่อน ไหลหน้าสาวแพงไปก่อนแต่ว่าโบ กะสิบแล้วเบิดดอกอยากได้ อยากอยากให้มันแล้วเขาเจ้านี่นะ เขาเจ้าสุกก่อนสิบกว่าไห้ <coughs> มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะ ป้าเมาคือบ่ไปซอยสาวนกสาวเขาเพิ่นว่า เรื่องซอยก็อยากซอยอยู่พี่น้องแต่ว่ามัน มันจังใดมันบ่สะดวกเนาะ มันบ่สะดวก เมื่อวานนี่ก็แล่นไปซอยเสาหลังบ่ายสองโมงกับป้าดำ ได้หน้าไห้กลัวไห้บักใหญ่หั่นแหละ เพราะว่าหน้าเสาหลังนี่มันบ่ใกล้เนาะขวมห้วยโมงไปหันมันใกล้บ้านเนี่ยนะ ขวมห้วยโมงแล้วก็ลัดป่าย่างไปหันเนาะ หน้าสาวนกนี่ไกลพี่น้องไกล ที่จริงเขาไผกะ สุกเกี่ยวของไผของมันหั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าพายุเขามันก็เลยติดขัด มันก็เลยขัดของ ดินฟ้าอากาศบ่อำนวยความสะดวก ที่จริงก็ตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวของไผของลาวแหละ แล้วก็ไปซอยเสาหลังมื้อนะเนาะ จนสวยแล้ว กงกับมื้อวัน วันศีลหรือว่าวันพระแหละ ก็ไปซอยเสาหลังมื้อนะคะ แต่จนสวยได้จึงได้ไป หน้าเสานกนี่ไกลผู้เลยหน้าบ่อแพงไปอีก ผู้อยู่หน้า หน้าไต่ผู้ ติดกับอ่าแดนบันดงดอกไม้ผู้ใด เสานกก็ ไปนอนอยู่พุ่นเลย ไปนอนประจำอยู่หน้าพุ่น ตอนเพิ่นมาซอยประดำนะเพิ่นบ่ทันฮุบออกเมื่อนอนหน้าพี่น้อง เพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นก็เลยได้มาได้มาซอยนะ อันที่จริงก็ สิจ้างเพิ่นนั่นละแต่ว่าเพิ่นบ่เอา เพิ่นมาซอยประดำ เล่าให้ฟังเนาะ ส่วนสาวเขาก็ บ่ได้เฮ็ดหน้าตัวเองสาวเขานะไปซอยหน้าพี่น้อง ไปซอยหน้านำพ่อดองแม่ดอง พ่อดองแม่ดองก็คือ เป็นดองกันนะพี่น้องไปซอย ไปซอยแล้วก็ กินข้าวน้ำเพิ่นน้ำน้ำพ่อดองแม่ดองหั่นล่ะ ก็ใกล้อีกพุ่นอยู่บ้านนั่นนะพ่อ อยู่บ้านหน้าหัวค่ำพ่อ หรือว่าอ่าโศกตั้งตูนพี่น้องโศกตั้งตูน ขึ้นกับบ้านหน้าหัวค่ำ ประมาณนี่ล่ะ ผิดพลาดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเมาก็บ่เคยไปจักเถื่อดอก อ่าเรื่องซอยก็ในใจก็อยากซอยเบิดคุคนแล้วล่ะเนาะ ผู้ใดที่เฮาเคยซอยเหลือกันเฮาก็อยากซอยละ แต่ว่ามันก็อิงตามความสะดวกของเฮานำ เฮาบ่สะดวก เฮาบ่สะดวกมันก็เฮ็ดบ่ได้ ไปบ่ได้ นี่มื้อนะฮะก็เกี่ยวนี่ มันสิหยองไปเลยข้าวเจ้า อันนี้ก็เล่งคือกันเนาะสะแพงนี่ก็แล้วข้าวเจ้านี่ แล้วข้าวเจ้านี่ก็สิไปอัน ต้องไปเบิ่งหน้าประดำก่อนสีให้อย่าเก็บให้มันแล้ว ข้าวเจ้านี่มีทางใดเนี่ยมีตัวนี้แล้วก็มีโน่นตัวพุ่นผู้ สุกบ่แหละได้หน้าสาวแพงก็ได้ หน้าปลาเมาก็สุกบ่แหละมันทับกันมานึ่งมาเนิดพี่น้องเอ้ย ที่ป้าเมาไปซอยเสาหลังนะช่วงเวลาสั้นๆพี่น้องเอ้ยก็เลย ญาติญาติเวลาไปที่จริงป้าเมาก็บ่ได้ว่างดอก ตอนพายุเขาก็ยิบผาอยู่เฮือนเนาะบ่มีเวลาหลายหนนะ เบิ่งสิลงเกี่ยวสักก่อนเนาะ ก่อนจะเบิ่งป้าเมาเกี่ยวข้าวเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆก่อนพี่น้อง เงียบสงบดี มีแต่เสียงนกฮ้องอยู่แถวป่าเสียงไก่ขัน เสียงไก่ขันน่ะอยู่บ้านนาการ แล้วก็อยู่ตามเถียงนาเนาะ โอ้ยมาแต่เช้าเนาะ ก็สิ สำบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวสิเกาะคอเจ้าของล่ะ อ่าผู้ใดอันที่เม่นเข้ามาเนาะ ถามมากับป้าเมาได้ตอบ ไปเลยเด้อเนาะตอบด้วยเหตุด้วยผลพี่น้องเนาะใจเฮาก็ อยากไปแต่ว่า ก็คือป้าเมาว่าหนละเนาะย้ำอีก ที่จริงของไผก็ตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวของไผของเล่าวแหละแต่ว่ามันพายุเข้า ก็ใส่เวลาน้อยหนึ่งเนาะไปซอยเสาหลังนะ เวลาบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบัดนี้ป้าเมาสิเกี่ยวละ เขากับเขาติดพยาธินี่เบิ่ง ด่างๆ เล่งเกี่ยวเล่งก็บ่ได้ได้เขาสะแพง มัน กอมันปาก กอมันกอมันสอดกัน โอ้ยโตเพื่องกะ อึดแท้ๆเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาตื่นแต่ดึกมาเกี่ยวเขาคัดสันมันสิบ่แล้วพี่น้อง ตื่นแต่สี่โมงพู หนึ่งเขา หนึ่งเขาเป่าไฟก็ว่าไป เอาเขาให้แมว ก่อนสิมาก็ได้ จิบกาแฟเรียบร้อย <laughs> จิบกระพุงกาแฟเรียบร้อย ชมภาพก็เด้อพี่น้องเด้อ โอ้มี เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่ะ รีวิวเพื่อนให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่ะ รีวิวบ้านป้าเมาให้เบิ่งแหน่เพิ่นนะเนาะ แต่ก่อนนะก็เคยรีวิวอยู่ แต่ก็น่าจะเป็น เอฟ ซี คนใหม่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวป้าเมา เสียงก็สิเบาเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่ารีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่เดี๋ยวป้าเมามีเวลาก่อน ป้าเมาลูกแต่เด็กโพดมือนี่ ข้าวอยากมานะ ข้าวใจใจจดจ่ออยากมาหน้าก็ลืมลืมรีวิวเพื่อนให้เบิ่ง เดี๋ยวมือใหม่ก่อน ติดหนีไว้ก่อนเด้อ เพิ่นอยากเบิ่งรีวิวบ้านให้เบิ่งแน่ว่าซะ เกี่ยวเข่าแต่เข้าแต่พอแต่แม่ก็แบบนี้ละแบบป้าเมาเนี่ย ลูกแต่เด็กแต่เศร้าเกี่ยวนอนหน้าแหละได้ยิน เท้าแพงก็บอกกัปตัน ได้ยินบอกกัปตันว่าสิมานอนหน้า เที่ยวกับใกล้ได้นาสาวแพง สี่ประมาณสี่กิโล เกี่ยวอยู่ซ้าย เกี่ยวซ้ายก็เกี่ยวเอาเกี่ยวให้มันแล้วก้อนให้นี่นะ โอ้ยปั้นสิเกี่ยวแต่ให้เดียว มันยังบ่ลอยก็เกี่ยวก่อนเป็นยัง เกี่ยวให้มันแล้วให้นี่ก็เทิงก็จังเกี่ยว ปั้นสิเบิดมือเกี่ยวให้เดียวนี่โอ้ย <coughs> มันเคยเถ่า ให้ได้มันก็สิได้เกี่ยวเบิดนั่นล่ะมันสุกแหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ไอ้นี่ก็ยังบ่หลายดอกยังตั้งแต่แจมันสองแจ หน้าให้ใหญ่ให้นี่ ตั้งแต่ตัวนี้กับมุมทางนั้น แล้วเราจึงไปเกี่ยวทางเทิง บ่มีทางโหลดตีพี่น้อง โอ้ยนั่นแหละเบิกหน้าก็บ่วางแผนให้ทางเจ้าของ จะแพงดำหน้าปีนี้ดำหน้า เก้าหัวเนี่ยพี่น้อง ดำหน้าผัดเขาตัวสุกผัดมาอยู่กลาง เพิ่นลำบากตีบัดนี้ วางแผนผิด เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า วางแผนผิดก็บ่ยากดอกคันเห็ดแบบโบราณ มีไม้คันลาวแล้วก็หาบเอา มาเห็ดสมัยใหม่มันก็ลำบากเนาะมันบ่เข้าท่า พอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนสบายดี